สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ อันนี้จิงจูฉ่ายค่ะ ยายซื้อ พันธุ์จิงจูฉ่ายที่เขาขยายมาเป็นถุงดำค่ะ ถุงประมาณนี้ค่ะ ถุงละสิบบาท ที่คลองสิบห้านครนายกแถวโน้นค่ะ เนาะ เอ่อ ก็ซื้อมาสามถุงสิบบาท จิงจูฉ่ายเนี่ยที่เรารู้จักกันเขาใส่ในต้มเลือดหมู นะในต้มจืดอะไรเงี้ยก๋วยเตี๋ยวบางเจ้าก็ก็ใส่ นะ มันเหมาะสำหรับคนเป็นความดันโลหิตค่ะ มันมีสารที่ช่วยทำให้หลอดเลือดเราเนี่ยปรับสมดุลแล้วก็ขยายได้ดี นี่ มาปลูกกันนะคะ ตอนนี้ยายก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วดินค่อนข้างจะร่วนซุยปนพวกกาบมะพร้าวพวกอะไรเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ สลัดพวกแกลบออกให้หมดเลย นะเพราะแกลบเนี่ย มันอาจจะทำให้ไม่งอกงามดี เนี่ยค่ะ ก็ นี่ต้นเดียวเองเอาไม่ต้องเดี๋ยวแยกนิดนึง นะ แยกนิดนึง แยกได้สองกอเองเนี่ย มีรากนิดหน่อยปักลงไปเลย ปักลงไป นะใช้ถุงมือเรียบร้อย ปักลงไปเดี๋ยวใช้ พลั่ว ขุดลงไปนิดนึง เพื่อที่จะให้ปลูกได้ง่ายๆนี่ เนี่ยตอนนี้เราปลูก เวลานี้ก็ณเวลาห้าโมงเกือบหกโมงละ พอเดี๋ยว มันก็จะไม่โดนแดดเพราะเช้าๆเราอาจจะหาอะไรมาคลุมนิดนึง เนี่ยค่ะโหแพงเหมือนกันนะเพราะบางอย่างเนี่ย เราซื้อมาสิบบาทนี่เราสามารถแยกได้นี่แยกไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะปลูกไปทั้งนี้แหละนะเนี่ย เดี๋ยวพองามแล้วเรามันก็จะแตกแขนงเราก็มาเพาะเมื่อก่อนยายก็ปลูกงามเมื่อก่อนหน้านี้เดือนก่อนยังเก็บกินอยู่เลย ตอนหลังพอดีเก็บไปเก็บมาไม่ได้ใส่ใจมัวแต่ไปโน่นไปนี่ รากเน่าตายหมดเลย เลยซื้อใหม่ ทุกอย่าง เอออันนี้ อันนี้แยกได้ค่ะ เนี่ย เขาน่าจะเพาะเมล็ดนะ คิดว่านะ เนี่ยแยกได้ โอ้ย อันนี้แยกไม่มีรากจะรอดไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ ปลูก ดินค่อนข้างร่วนนะ เราปนแกลบดินเนื้อดินจะน้อย ขุยมะพร้าว ปลูกลงไป มันก็ชอบน้ำนะ ชอบให้รดน้ำแต่ไม่ชอบแฉะ นะเพราะว่ากระถางนี้ต้องมีรู พอเรารดลงไปมันก็น้ำมันก็ไหลออก นะไม่ให้แฉะ อืมแค่นี้แหละเต็มกระถางแล้วเดี๋ยวมันก็จะ กระจายไปเต็มนั่นแหละ เนี่ย ใครเป็นความดันยายนี่เป็นความดันนะแต่เราก็ควบคุมได้ก็กินอาหารกินพวกพืชผักพวกเนี้ย บางทีก็ไปใส่ในผัด เลือดหมูผัดถั่วงอก ต้มจืดก็แล้วแต่ค่ะ นะบางทีก็แกล้มสดๆเอาไปใส่ในพัน ผักผักปั่นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมปลูกได้แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมเอาน้ำมารด แกลบที่เหลือก็โรยๆข้างบนหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร นะเพราะแกลบนี้มันเป็นแกลบเก่าแล้ว ปิดข้างบนหน่อย เนี่ยค่ะ ปลูกกันนะคะเดี๋ยวยายไปเอาน้ำมารดนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ ลดลงไปเลย เอาทั้งถังนี่แหละค่ะ เนี่ย ลดลงไปเลยค่ะ ให้มันชื้นชุ่มฉ่ำ แต่น้ำก็ไม่ขังนะเดี๋ยวมันก็ไหลลงหมด เนี่ย เห็นไหม ปลูกกันค่ะ เป็นเบาหวานถึงเอ้ยไม่ใช่เป็นความดัน เบาหวานก็โอเคนะมันมีอยู่หัวข้อหนึ่งด้วยอะ แต่โดดเด่นในเรื่องของความดันมากที่สุด นะ เนี่ยจิงจูฉ่าย มันมาจากทางจีนนะคะ เนี่ย ปลูกกันนะคะ ปลูกไปเรื่อย อันไหนลงดินได้เราก็ลง อันไหนลงไม่ได้เราก็ลงกระถางนี่แหละค่ะ นะ ก่อนหน้านี้ยายก็บ้าซื้อกระถางมาเยอะแยะไปหมด ทั้งกระถางดำกระถางมังกรเนี่ย ก่อนหน้านี้นี่กระถางมังกรนี่ก็มาขายถึงหน้าบ้านเลย นะ เป็นคนราชบุรี เขามีรถมาขายแล้วก็ซื้อ ไม่ต้องแบก โอเคปลูกกันนะคะขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆเรื่องสุขภาพแข็งแรงกันค่ะ สวัสดีค่ะ